มาดู ขั้นตอนนะครับการ เจาะนะครับเจาะรูนะครับนี่ ต้องใช้ฝีมือนะ เพราะว่าต้องเจาะ เจาะอลูมิเนียมอ่าให้ตรงรู นะครับซึ่งรูเนี่ยรูเสาเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับต้องเจาะให้ตรงนะนี่ นี่นี่รู นี่ ต้องเจาะทะลุมาจากข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็มาประกบครับเพื่อที่จะปิดปิดรูนะครับปิดรู ปิดรูของฝาข้างครับนี่ โอ้สวยนะผมว่าเรียบดีครับ โอ้ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นหัวหมุดนะครับฝั่งนู้นจะเป็น น็อตตัวเมีย แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับนี่ วิธีการเจาะง่ายๆนะครับ ก็จะแทง แทงสว่าน แทงสว่านดอกเล็กก่อนนะครับแทงแทงจากข้างหลังนะครับไปทะลุข้างหน้าแล้วก็ค่อยเจาะจากข้างหน้าเข้ามาข้างหลัง มันก็จะมันก็จะมีมาร์ครูนะครับ นี่มันจะเป็นรูอย่างนี้ก็แทงข้างหลังไปก่อน นะครับ ครับก็จะมืดๆหน่อยนะครับ น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตสี่เหลี่ยมนะนี่สี่เหลี่ยม ก็จะล็อกเข้ากับตัวนี้ ก็จะไม่ดิ้นแล้วนะครับ นี่ โอ้นี่นี่นี่ ไม่โฟกัสอีกอ่ะ นี่ครับหมุดที่ เอาใส่เมื่อวานนะครับ ที่เราเห็นจ่อๆกันนี่ เอาเอาเอาทับหัวลูกโอ้ มีแต่ตัวเมียเลย นี่ เรียกว่าตัวผู้นะ ลูกมันนี่ ดูครับ โอ้ฝีมือครับ นี่ครับ คันนี้ก็เป็นรถห้างเลยนะครับ รถห้างที่เอามาต่อนะครับก็เป็น ฮีโน่ครับ เหลืออีกหนึ่งสองสามสามเสาครับที่ยังไม่ทำ ต้องต้องบีบให้สนิทนะครับก่อนก่อนที่จะขัน มันจะได้เข้า นะครับ ก็จะยึดแค่แผ่นบนนะครับกับแผ่นล่างสองแผ่นนี้มันก็จะล็อกกันอัตโนมัติ ล็อกล็อกกับแผ่นบนแผ่นล่างอ่ะมันจะเป็นริมอ่ามันจะเป็นร่องของมันเลย นะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับอีก น่าจะ ใส่ฝาท้ายน่าจะทีหลังนะ เพราะว่า จะเกะกะครับถ้าทำก่อนนะ โอ้ ตรงนี้เป็นเลส เลสแล้วก็ขึ้นมาเป็นอลูมิเนียมนะครับ กระบะ พื้นเป็นพื้นไม้ครับ โอ้อยากให้พี่น้องเห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกครับ กว่าจะได้แบบนี้ ไม่ธรรมดา เลิกทำมายี่สิบปีครับเนี่ย รถรถอู่รถอู่ รถศูนย์นะ โอ้ไม่มีคน ทำต่อได้นี่ เพราะว่าแกก็ เจ็ดสิบ กว่านะครับ อายุ อานามนะ นี่ครับเหล็ก เสาข้างหนามาก น่าจะยี่สิบมิลนะครับ ยี่สิบมิล ความหนา ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะ ให้ไม่พลาดคลิปนะครับใหม่ๆนะนี่ พามาดูครับ ฝาท้ายก็จะเป็น ก็จะเป็น ก็น่าจะเป็นฝารูครับแต่ว่าพวก น็อตพวก บานพับจะเป็นเลสนะครับ ขาแกก็ไม่ดีด้วยนะครับตาถือว่าเก่งมากครับทำคนเดียวยกคนเดียว มีลอกช่วย นะครับ น่าจะ เทียมนะครับข้างหนึ่ง นี่ โอ้อันนี้อุปกรณ์โบราณ <laughs> นี่ครับนี่ แล้วก็เอา นี่อันนี้ยึดบนล่างแล้ว โอ้ ทีนี้ก็จะบีบนะครับบีบ นี่นี่ก็จะบีบบีบข้างเข้าแบบนี้ นะครับ ถือว่ามาตรฐานครับมาตรฐาน เกินเกินกันเท่ากัน <laughs> นะครับ จริงจริงๆมันก็ไม่เกินนะครับมันเป็นความหนาของไอ้นี่แผ่นที่เอาไปประกบนะครับ นี่แผ่นที่ไปประกบนะครับมันเป็นความหนาที่มันเกินออกมา ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปซีเรียสมันนี่ นี่ ถือว่าต่อได้ดีครับ ก็จะเจาะฝังน็อตเหมือนเดิมนะ อันนี้ที่ล็อก ฝาท้ายครับก็ เป็นแบบนี้ครับ พยายามดูอยู่ว่ามันเป็นเหล็กชุบหรือเปล่านะครับ พิจารณาเอานะครับ อ่ะมาน้อย อ่ะโอเคฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ